สาวเจนนี่หลังจากถูกเนเงินขอแต่งงานค่ะ ชาวเน็ตแซะเจนนี่ค่ะ แทนที่จะร่วมยินดีแต่กลับถูกแซะซะอย่างนั้นล่ะค่ะ หลังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้ำตาแตกกลางไลฟ์เนเงินทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน เป็นคู่รักที่จับมือฝ่าฟันดราม่ามาด้วยกันค่ะสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับแฟนหนุ่มอย่างเนเงิน ก็ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนสถานะจากคำว่าแฟนกลายมาเป็นคู่ชีวิตจริง โดยทางด้านเนเงินได้ทำการเข้าไปเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวเจนนี่แต่งงาน ระหว่างจัดไลฟ์ของคอนเสิร์ตบอกดังๆว่าแต่งงานกันนะทำเอาแฟนสาวถึงกับร้องไห้โฮออกมา พร้อมพูดติดตลกทั้งน้ำตาด้วยว่ามีผัวแล้วค่ะ งานนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ โดนชาวเน็ตเข้ามาแซะว่าท้องก่อนแต่งจริงหรือไม่ หรือว่าจะเป็นเพราะอะไร ชาวเน็ตก็ไม่หวั่นละค่ะ แห่เข้ามาคอมเมนต์กันหลากหลาย บ้างก็โจมตีว่าคนที่มาเมนต์นั้นมีอคติต่อสาวเจนนี่ค่ะ แต่แล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและคอมเมนต์ด้วยค่ะ